สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ กะบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องคะ ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ มาเบิ่งแนวทางนี้นะคะ ขนมลาวว่าซั่น สำหรับแนวทางตัวหนังสือนี่น่าจะเป็นแนวทางของแอดมังกรเมไลเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่า 956 596 561 096 061 สองตัวคือ 96 61 50 และ 60 นะคะพี่น้อง สำหรับน้อยมักแนวทางของแอดมังกรเมไลค่ะพี่น้องค่ะ แคปหน้าจอได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ มักกะจวดจาดฟาดบึ้มค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้สูตรนี้เป็นแนวทางของแอดอันแม่ กทม. ว่าซั่น มื้อนี้ตำลาวมี 9 กับ 0 พะนะพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่าแม่ชอบ 05 04 59 และ 49 นะคะ สำหรับแนวทางของแม่ กทม. เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะ มื้อนี้เด่น 7 ว่าซั่น สำหรับแนวทางของแอดนายหนุ่ม หนุ่มสุพรรณ เอิ้นแนวทางของอันมิสเตอร์บอลบ่ทันมาเนาะพี่น้องเนาะ รอหลายกะมันกะค่ำเนาะ มาเบิ่งค่ะ มื้อนี้เพิ่นบอกว่าเด่น 7 นะคะพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่า 57 27 02 57 นะคะ ต่อไปเลยจ้า ลูกสาวโทรมาพี่น้องคะ แอดสมัยบอกว่า 85 87 ว่าซั่นพี่น้อง สองตัวนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดนายเนาะ แอดนายบอกว่าขนมไทยมื้อนี้เด้อว่าซั่นพี่น้องคะ เอ้ย ขนมลาวมื้อนี้เพิ่นให้เด่นอยู่ที่ว่าซั่น เด่น 30 กับ 31 ส่วน 33 53 63 เป็นตัวรอง สามตัวเพิ่นแคปหน้าจอเลยนะคะ สำหรับแนวทางของแอดนายเนาะ ไผมักแนวทางนำเพิ่นก็พิจารณาได้นะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะพี่น้องคะ สูตรนี้เป็นแนวทางของแอดหนูผีเนาะค่ะพี่น้องคะ แอดหนูผีบอกว่าขนมลาวมื้อนี้ 497 469 489 มี 79 69 89 และ 49 เนาะค่ะพี่น้อง เอาว่าไปตามสูตร มักกะจวดจาดนำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องค่ะ พิจารณาได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของหนุ่มสุพรรณนะคะพี่น้องคะ หนุ่มสุพรรณบอกว่าเด่น 9 กับ 0 ว่าซั่น มี 90 91 92 00 01 02 102 สำหรับแนวทางหนุ่มสุพรรณนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดสมัยเนาะค่ะ ชุดเต็มเพิ่นบอกว่า 57 74 457 นะคะ ไผมักแนวทางของแอดสมัยเนาะพี่น้องเนาะ มักก็ค่อยจวดจาดฟาดบึ้มได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอันเพิ่นชื่อว่าแอดอีหยังก็พี่น้อง แอดกมลเกมใสนะคะเพิ่นบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นเก้า เก้าอีหยังดีพี่น้อง95 94 95บ่เนาะหรือว่าจั่งใดนะคะพี่น้องคะเอา ต่อไปเลยจ้าอันนี้สูตรนี้เป็นแนวทางของแอด ลิลดานะคะพี่น้องคะไผมักแนวทางเพิ่นกะแคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยนะคะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของแอดลิลดาเนาะมื้อนี้เด่น8กับ3ว่าซั่น853เนาะ กัน88 33 53 58 83เนาะค่ะแล้วก็ข้างล่าง79ว่าซั่นโอ้ยพี่น้องข้างล่าง78พะนะ79มาแต่ไสเนาะยายไผว่าซั่นเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะเพิ่นบอกว่าเด่น5885นะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดต้นสน58เด่นหาคือกันกับยายไผ่ยายไผ่มีหมู่เด้พี่น้องหาหมู่เด้นะคะพี่น้องคะหาหมู่ได้ว่าสิได้มีผู้ใดเด่นคือยายไผ่บ่เนาะตำลาวแต่ละมื้อนี้เนาะว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่า58 5 58 87นะคะเน้นๆเม็ดเดียวก็คือ54ว่าซั่นพี่น้องคะสำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะมักกะจวดจาดฟาดบึ้มไต่ตาพี่น้องคะเนาะ ว่าไปตามสูตรนะคะต่อไปเลยจ้ะสูตรนี้เป็นแนวทางเพื่อนบ้านว่าซั่นเพื่อนบ้านสูตรใหม่เนาะค่ะพี่น้องคะเพื่อนบ้านสูตรใหม่ว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นบอกว่าเด่นอยู่ที่ว่าซั่นงวดที่แล้วเข้า34เนาะค่ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่น6 68 86 87 88กัน67ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นค่ะพี่น้องคะมักก็ค่อยจวดจาดฟาดบึ้มตามได้เนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะมื้อนี้เพิ่นบอกว่าเน้น27 89มาจากเบิ่ง28 29 87และ97นะคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของ ระพีพงษ์เนาะเด่น7ล่อง6 75 76 475 476นะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้าสูตรนี้บ่าวไทยหย่อเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า3ตัว704 870 874 7404 7084และ87นะคะมากระจวดจ้าได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้ทะเลใจนะคะทะเลใจมือนี้เด่น4กับ7เน้น42 47 42 47ว่าซั่นสำหรับแนวทางของเอ็ดทะเลใจเนาะพี่น้องเนาะมักกระจวดจาดได้เด้อค่ะพี่น้องทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะยายไพ่เป็นผู้หาแนวทางพ่อแม่พี่น้องเท่านั้นที่จะตัดสินใจว่าสิจวดจาดตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะค่ะพี่น้องคะสูตรนี้เป็นแนวทางของแอดอัน แอดบักหำน้อยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่ามื้อนี้ตำลาวเด่น2ว่าซั่นพี่น้องคะเน้นๆก็คือ29นี่ล่ะว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นเลยบอกว่าเจาะนะคะ วินอยู่ที่5279ว่าซั่นสำหรับแนวทางของแอดบักหำน้อยเนาะมักกะพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าแอดรัชนกบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่น7ตัวเดียวเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า74 57 27นะคะ277 575 572และ774แอดรัชนกมื้อนี้หน่อยเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดอัน เพิ่นชื่อว่าอีหยังก่อพี่น้องโอ้ย แนวทางของอาจารย์เสือคิมขอโทษหลายๆเด้ออาจารย์ <laughs> อาจารย์เสือคิมชากลางลาวว่าซั่นพี่น้องคะมื้อนี้เด่น0ตัวเดียวขนมลาวว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องคะแล้วเพิ่นก็เลยบอกว่า06 07 08 09และ000อีหยังกระจวดจาดได้เด้อว่าซั่นเพิ่นว่าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของลุงนินเนาะลุงนินบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด่น4กับ5ว่าซั่นพี่น้องคะเด่น3กับ5 4กับ5มาแต่ทางไสเอกยายไผว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นบอกว่า543 533 843เนาะค่ะ2ตัวเพิ่นมีอยู่ที่23 33 43 53 58และ73เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้อาจารย์กรกาฬสินธุ์มื้อนี้คนเด่นศูนย์หลายพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่า04 05 06 07นะคะ704ว่าซั่นสำหรับแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอด หนุ่มเหนือนะคะบอกว่าตำรามื้อนี้เด่น8กับ9เนาะค่ะเพิ่นบอกว่าเน้น83กับ93เนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะสูตรนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ธวัชชัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะอาจารย์ธวัชชัยบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด่นนะคะเพิ่นบอกว่า6กับ7เนาะ5 6 7 6 7 6เนาะค่ะเพิ่นเน้นหา6 6 6 6 7และ57นะคะต่อไปเลยจ้ะมาเบิ่งสูตรนี้ค่ะพี่น้องค่ะสูตรนี้เป็นแนวทางของผู้ใดเนาะว่าซั่นแนวทางของแอดกอยใจนะคะแอดกอยใจบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด้อว่าซั่นเด่นเน้นๆเลย85 84ว่าซั่น3ตัว507 527นะคะพี่น้องคะตาเบิ้ลกับ77 88 00นะคะสำหรับแนวทางของแอดกอยใจเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งเก่าเงินเก่าทองเนาะบอกว่าเด่น2กับ7ฟัน7ว่าซั่นพี่น้องเน้น87ล่อง97ว่าซั่นพี่น้องคะสำหรับแนวทางของเก่าเงินเก่าทองเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดต้นน้ำเนาะค่ะเนาะแอดต้นน้ำบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด้อว่าซั่นคอยให้เด่น 3เนาะค่ะกัน13 130และ30 63 32และ37เนาะค่ะเอามาเบิ่งชุดเน้นเพื่อนบ้านพี่น้องค่ะ65 64และ60เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าเปาบุญจินบอกว่าเด่น2กับ3เนาะค่ะเน้น24 26 53 35 65 นะคะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้งวดที่แล้วให้ 22 เนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า 79 กับ 74 นะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ มาเบิ่งสูตรนี้ค่ะพี่น้องคะ ของแนวทางของแอดนาคิโนเนาะ แอดนาคิโนบอกว่าจังไดพี่น้องคะ แอดนาคิโนบอกว่าเด่นงวดนี้นะคะ เด่น 7 กับ 8 เน้น 8 ว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นบอกว่า 74 75 79 84 85 89 เนาะค่ะ สามตัวก็คือ 589 เนาะ สำหรับแนวทางของแอดอันนาคิโนเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้สูตรนี้เป็นแนวทางของไผนอบานว่าซั่น สูตรนี้เป็นแนวทางของบ่าวไทยย่อเนาะค่ะ เอาแคปหน้าจอ ยายไพบ่อ่านให้เด้อพี่น้อง คันตัวเลขหลายต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ ยายไพบ่ได้อ่านให้เด้อจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะ งวดที่แล้วมา 34 นะคะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า 85 86 87 นะคะ ต่อไปเลยจ้ะ สูตรนี้เป็นแนวทางของแอดเล็กสมศักดิ์เนาะ เพิ่นบอกว่าเด่น 9 นะคะ 792 597 403 เนาะ สองตัว 92 97 และ 03 นะคะ ต่อไปเลยจ้ะ แอดตีเล็กเนาะ ตีเล็กบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด่น 5 กับ 0 508 558 ว่าซั่น สองตัว 08 00 03 58 50 และ 53 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้แอดชวโรจน์บอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่น 9 กับ 0 คือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดใต้ฟ้าเด่น 5 กับ 7 นะคะ 5 54 57 และ 87 นะคะ พิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะ สามตัวว่าซั่น งวดที่แล้ว 327 322 งวดนี้ 579 179 54 574 แล้วก็ 174 ตำลาวมื้อนี้นะคะ ต่อไปเอา ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า